อ่าสวัสดีครับผม อ่าเดี๋ยวตัวปืนผมจะส่งไปประมาณนี้นะ แต่ถ้าไปถึงแล้วจะยิงยิงไม่ติดนะเดี๋ยวผมเอาไปเทปพันตรงหัวพ่นแก๊สไว้นะ พี่ต้องไปแกะออกเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดู กระดาษ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปเทปพันรูไว้นะ เผื่อแบบว่า ผิดพลาดอะไรไงเวลาคนเทสจริงจะได้ยิงไม่ติดนะ แต่ถ้าไปถึงแล้วพี่ต้องแกะไปเทปตรงนี้ออก นี่นะย้ำแค่ตรงรูนะ นี่ผมแปะไว้เดี๋ยวพอไปถึงพี่ค่อยแกะออกนะ ถึงจะยิงติดนะ ก่อนตอนตอนยิงนะ ผมต้องเปิดวาล์วท้ายวาล์วหน้านะ แล้วก็ตั้งปืนตรงๆนะผม นี่ตั้งปืนตรงๆแบบนี้ แล้วก็กดแก๊สที่ตูดกดปล่อยกดปล่อยนะผม แล้วก็ปิดวาล์วสองข้าง แล้วก็ยิงนะ ลูกใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังก็ได้ แต่แนะนำให้ใส่ก่อนนะ มีปุ่มกด วิธีใส่แก๊สต้องเอาแก๊สให้เข้ากับปุ่มนะ ไม่งั้นมันจะแก๊สลั่นนะ แก๊สมันฉีดเองนะ เนี่ยจิ้มเข้าไปเลยนะผม มันก็จะอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็สามารถยิงได้แล้ว แป๊บนึง ตอนใส่ก็เล็งๆปุ่มหน่อย ก็ประมาณนี้เวลาจะยิงก็ เนี่ยเปิดวาล์วหน้า วาล์วหลังกดแก๊ส แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดวาล์วนี้นะ แล้วก็ยิง ประมาณนี้นะ แต่นี่ผมไม่ได้ต้องมาต้องแกะตรงนี้เอาก่อน เสร็จแล้วครับผม ประมาณนี้ ลำเอาด้านที่มันเป็น slope slope เข้านะผม สวมเข้าไปเนี่ย นี่เข้าไปเลยปุ๊บนี่ ก็เป็นประมาณนี้ผม เสร็จแล้ว กดแก๊สต้องตั้งปืนตรงๆนะ แล้วก็ใส่ลูกก่อนก็ได้ ลำกล้องเป็นสวมในอลูนะผมนี่ ประมาณนี้ครับ